Won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ แฟนหงส์สุดเซ็งเจสซี่ Lingard ทำลายฝันชนะเดิมพันด้วยการยิงประตูใส่เลสเตอร์ซิตี้ในนาทีสุดท้าย ข่าวนี้เป็นข่าวสีสันของวันนี้เลยนะครับ ซึ่งทางสื่อเดลิสตาร์รายงานมาว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลรายหนึ่งได้โพสต์ทวิตเตอร์แบบสุดเซ็งในชีวิต หลังจากที่เจสซี่ Lingard นะครับกองกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำประตูได้ในนาทีสุดท้ายทำให้เขาต้องพลาดในการรับเงินก้อนโตจากการที่วางเดิมพันว่าฤดูกาลนี้เจสซี่ Lingard จะไม่สามารถยิงประตูหรือทำแอสซิสต์ได้แม้แต่ลูกเดียว ควันหลงฟุตบอลพรีเมียร์อังกฤษนัดสุดท้ายของฤดูกาลนะครับแต่ไม่เกี่ยวข้องกับเกมการแข่งขันที่จบลงไปแล้ว นั่นก็คือนายแอนโทนีจอห์นสันที่เป็นแฟนบอลตัวยงของลิเวอร์พูลก็ได้ออกมาโพสต์ทวิตเตอร์ส่วนตัวของเขาแบบสุดเซ็งหลังจากที่เกมการแข่งขันคู่ระหว่างปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับเลสเตอร์ซิตี้ซึ่งจบลงไปเมื่อไม่นานนะครับโดยเจ้าตัวกล่าวว่าผมเกือบที่จะได้รับเงินจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดสามศูนย์ ปอนด์แล้วนะครับจากการวางเดิมพันของผมที่ลงเดิมพันเอาไว้ที่ สามจุดสามศูนย์ ปอนด์ว่าฤดูกาลนี้เจสซี่ Lingard จะทำประตูและแอสซิสต์ไม่ได้เลย แต่ฝันของผมก็ต้องจบลงเมื่อเจสซี่ Lingard ดันมายิงประตูแรกของฤดูกาลซึ่งเป็นนาทีสุดท้ายมันทำให้ผมพลาดชนะการเดิมพันในครั้งนี้ซึ่งมันก็น่าเจ็บใจจริงๆโดยบอลรับพนันเปิดราคาเจสซี่ Lingard จะทำประตูและแอสซิสต์ไม่ได้เลยเอาไว้ที่ สี่สิบต่อหนึ่ง นะครับหรือทางหนึ่งจ่าย สี่สิบ ไม่รวมทุนซึ่งนายแอนโทนีจอห์นสันก็วางเดิมพันเอาไว้ที่ สามจุดสามศูนย์ ปอนด์ถ้าหากชนะเดิมพันเจ้าตัวก็จะได้รับจำนวนเงินถึง หนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดสามศูนย์ ปอนด์เลยทีเดียวโดยนายแอนโทนีจอห์นสันระบายบน Twitter ของตัวเองนะครับว่าผมเริ่มรู้สึกว่าตัวเองเหงื่อออกและสังหรณ์ใจไม่ดีเมื่อเห็นโอเลกุนนาร์โซชาส่งเจสซี่ Lingard ลงมาในช่วง สิบห้า นาทีสุดท้ายของเกมและลางสังหรณ์ของผมก็เป็นจริงเมื่อจู่ๆเขากระชากบอลหนีมือแคสเปอร์ชูมาเคิลผู้รักษาประตูเลสเตอร์ซิตี้ไปยิงประตูและพาทีมชนะได้แบบหน้าตาเฉยฮ่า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 มันเกิดขึ้นได้อย่างไรผมก็งงอยู่เหมือนกัน โดยแฟนบอลลิเวอร์พูลรายนี้นะครับกล่าวเสริมว่าจริงๆแล้วหากผมชนะเดิมพันครั้งนี้ผมคิดเอาไว้แล้วว่าผมจะไม่ขอรับเงินและจะบริจาคให้กับองค์กรการกุศล Black Lives Matter ยู เค ทั้งหมดเลยนะครับแต่มันก็พลาดไปแล้วและมันก็น่าเสียดายจริงๆนะฮะ จัดเต็มแค่ไหนเจอร์เก้นคล็อปเผยแนวทางการเสริมทัพของลิเวอร์พูลในซีซั่นใหม่ ซื้อเยอะหรือไม่ ท่ามกลางกระแสข่าวเรื่องการเสริมทัพของหงส์แดงลิเวอร์พูลซึ่งล่าสุดนายใหญ่เจอร์เก้นคล็อปกุนซือหงส์แดงก็บอกว่าจะซื้อเฉพาะคนที่มองว่าจำเป็นจริงๆไม่ใช่แค่ซื้อเพราะอยากเพิ่มตัวเลือกภายในทีมพร้อมบอกว่าการมีขนาดทีมไม่ใหญ่เกินเกินไปนักทำให้นักเตะทุกคนรู้ว่าเป็นที่ต้องการจนโชว์ฟอร์มที่ยอดเยี่ยมได้ เจอร์เก้นคล็อปนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำฤดูกาลล่าสุดกล่าวว่าตนจะซื้อเฉพาะนักเตะที่จำเป็นจริงๆเท่านั้นไม่ใช่ไปเล่ซื้อแข้งมาร่วมทีมเพียงเพื่อทำให้มีตัวเลือกเยอะจนกลายเป็นว่าทีมมีขนาดใหญ่จนเกินไป แม้ว่าลิเวอร์พูลครับจะได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อซีซั่นก่อนรวมถึงได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้แต่หลายคนก็มองว่าขุมกำลังของพวกเขานั้นยังเล็กจนเกินไปถ้าหากยังลุ้นแชมป์ในทุกฤดูกาลภายในซีซั่นเดียวอย่างศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าลิเวอร์พูลก็ไปได้ไกลสุดเพียงแค่รอบสิบหกทีมสุดท้ายก็เท่านั้นทั้งที่เป็นแชมป์เก่า กุนซือชาวเยอรมันเปิดเผยว่าฤดูกาลที่ดุเดือดกำลังรอเราทุกคนอยู่โดยเรามีเวลาพักน้อยกว่าปกติสี่สัปดาห์ด้วยกันดังนั้นมันจึงเป็นความท้าทายที่สุดแสนพิเศษและน่าสนใจฟังนะสถานการณ์ในความฝันของผู้จัดการทีมทุกคนก็คือการมีนักเตะให้ได้ใช้งานสี่สิบคนและทุกคนต่างก็มีความสุขตามด้วยการใช้งานนักเตะแค่ยี่สิบคนเป็นระยะเวลาสามสัปดาห์แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยใช้งานอีกยี่สิบคนแต่มันไม่ง่ายแบบนั้นหรอกโลกความเป็นจริงมันไม่ได้เป็นแบบนั้น พูดกันตามตรงเลยนะครับผมไม่ได้อยากเป็นส่วนหนึ่งของขุมกำลังแบบนั้นสาเหตุที่ทำให้นักเตะเหล่านั้นสามารถเล่นในแบบที่ทำอยู่ได้ก็เพราะพวกเขารู้ว่าพวกเขาเป็นที่ต้องการเราไม่สามารถจับพวกเขาไปอยู่ในสวนหลังบ้านแล้วจู่ๆก็เรียกใช้งานพวกเขาในช่วงเวลาสำคัญได้อย่างการทำอย่างนั้นมันจะไม่ส่งผลดีต่อทีม เรามีทางแก้ไขสำหรับเรื่องนั้นเรามีนักเตะอายุน้อยหลายคนที่ให้ได้ใช้งานขนาดของขุมกำลังไม่ใช่เรื่องสำคัญสำหรับผมเลยคุณภาพของขุมกำลังต่างหากที่มีความสำคัญสุดๆผมคิดว่าเราจะมีขุมกำลังที่ดีมากๆสำหรับการลงเล่นในฤดูกาลหน้า เป๊ปชี้หงแดงผงาดเพราะเล่นเหมือนนัดชิงทุกนัด โจเซฟเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับผู้จัดการทีมหัวล้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่งทบทวนความผิดพลาดของตัวเองในฤดูกาลนี้ควบคู่กับการวิเคราะห์ความสำเร็จของหงแดงทีมแชมป์ลีกแล้วก็ตกผลึกออกมาว่าหงแดงไปถึงฝั่งฝันเพราะลงสนามทุกนัดเหมือนเตะนัดชิงชนะเลิศ เจอร์เก้นคล็อปสานฝันหงแดง The Kop ทั่วโลกด้วยการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษและก็พาหงแดงคว้าแชมป์เป็นสมัยแรกแชมป์ลีกสูงสุดครั้งแรกในรอบสามสิบปีโดยกวาดไปถึงเก้าสิบเก้าคะแนนทิ้งห่างแชมป์เก่าอย่างซิตี้ถึงสิบแปดคะแนน ซึ่งโจเซฟเป๊ป กวาร์ดิโอล่าก็ได้คิดวิเคราะห์แยกแยะออกมาว่าทัศนคติการทำงานแบบทุ่มเทเกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือกุญแจสำคัญและเป็นความสำเร็จแก่เจอร์เก้นคล็อปเจ้านายใหญ่ลิเวอร์พูล ผมคิดว่าผลงานของลิเวอร์พูลฤดูกาลนี้มันมาเด่นเป็นพิเศษณโอกาสแบบนี้ต้องการแสดงความยินดีกับพวกเขาด้วยการให้สัมภาษณ์กับ Being Sport ขณะที่เราก็เล่นไม่ได้สม่ำเสมอเหมือนฤดูกาลก่อนๆซึ่งทุกแมตช์เร่งอย่างกับเครื่องจักรนอกจากนั้นซีซั่น สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ ก็แพ้เยอะซึ่งเมื่อเราต้องแย่งแชมป์ลีกกับลิเวอร์พูลแล้วดันปราชัยมากกับเกมอย่างนั้นมันยิ่งทำให้โอกาสการป้องกันตำแหน่งแชมป์นะครับเป็นไปไม่ได้เลยทีนี้แนวทางที่เราลงเตะยังถือว่าดีผมไม่เสียใจกับสไตล์ทีมลิเวอร์พูลปีนี้ลงเตะทุกนัดอย่างกับเป็นนัดชิงชนะเลิศแต่เราไม่ใช่แบบนั้นหากคุณไม่สามารถชนะเกมได้ก็ยากที่จะเป็นแชมป์ลีกพวกเขาลงเล่นในทุกนัดที่คล้ายกับว่าไม่มีวันแพ้ต่างจากเราอีกเช่นเคยลิเวอร์พูลต้องลงสนามมากกว่า ยี่สิบ เกม ถึงแพ้นัดแรกในฤดูกาลแก่วัตฟอร์ดซึ่งต่างจากซิตี้ออกตัวไม่เท่าไหร่ก็พ่ายแพ้นอริชซิตี้วูลแฮมป์ตันหรือเชลซีนะฮะ เหมือนพบโป๊ปเจอร์เกนคล็อปย้อนความหลังเมื่อเจอป๋าครั้งแรก เจอร์เกนคล็อปนะครับผู้จัดการทีมเยอรมันของลิเวอร์พูลย้อนความหลังที่ได้พบกับท่านเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันบรมกุนซือของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครั้งแรกและก็ไม่เคยคาดคิดว่าตัวเองจะได้รับรางวัลผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมแห่งปีของสมาคมผู้จัดการทีมลีกอาชีพหรือ แอล เอ็ม เอ กุนซือเลือดดอยช์นะครับนำหงส์แดงคว้าแชมป์ลีกสูงสุดในเมืองผู้ดีครั้งแรกในรอบ สามสิบ ปีพร้อมกับเก็บได้ถึง เก้าสิบเก้า คะแนนซึ่งเป็นแต้มมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรลิเวอร์พูลโดยเขาแสดงความคิดเห็นว่าผมดีใจมากๆที่ได้รับโทรศัพท์สุดยิ่งใหญ่ใบนี้มันน่าเหลือเชื่อมากๆสำหรับท่านเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันผมรู้ว่ามันอาจไม่ใช่เรื่องที่เหมาะสมนักในฐานะผู้จัดการทีมแต่ผมชื่นชมเขามากๆเขาเป็นผู้จัดการทีมชาวสหราชอาณาจักรคนแรกที่ผมได้พบ เรากินอาหารเช้าด้วยกันซึ่งเรื่องนี้มันนานมาแล้วผมไม่รู้ว่าเขาจะจำได้ไหมแต่สำหรับผมเหมือนกับการได้พบกับโป๊ปมันสุดยอดมากๆตั้งแต่วินาทีแรกที่เราเข้าหากันได้เป็นอย่างดีผมไม่เคยคิดว่าจะมีสักวันหนึ่งมือของผมจะได้ถือโทรศัพท์ที่มีชื่อของเขาผมอยู่ที่นี่เพื่อเป็นตัวแทนของสตาฟโค้ชของผมผมพูดมาโดยตลอดว่าผมโอเคในฐานะผู้จัดการทีมแต่พวกเขาก็ทำเรื่องสุดแสนพิเศษจากความรอบรู้ในเรื่องของฟุตบอลและผมรักที่จะทำงานร่วมกับพวกเขาเหล่านี้เจอร์เก้นคล็อประบุทิ้งท้าย ไฮเซนเปิดเผยเคยปัดเฟอร์กี้ในการย้ายไปเล่นให้กับปีศาจแดงถึงสองครั้งเกล็นไฮเซนนะครับซึ่งเป็นอดีตกัปตันทีมลิเวอร์พูลบอกว่าก็เคยปฏิเสธข้อเสนอในการย้ายไปร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากท่านเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันถึงสองครั้งสองคราซึ่งเขาก็ไม่เคยเสียใจเลยที่ทำแบบนั้นไปนะครับ อดีตปะการังทีมชาติสวีเดนนะครับซึ่งย้ายจากฟิออเรนติน่าไปอยู่กับลิเวอร์พูลเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า และก็คว้าแชมป์ลีกสูงสุดร่วมกับทีมได้ด้วย ทั้งนี้นะฮะก่อนหน้าที่จะย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลนั้นระหว่างมีการเจรจาเรื่องค่าตัวระหว่างกับลิเวอร์พูลและฟิออเรนติน่าทางอเล็กซ์เฟอร์กูสันลงทุนบินไปอิตาลีพร้อมกับประธานสโมสรอย่างมาร์ตินเอ็ดเวิร์ดเพื่อหมายที่จะเจรจาดึงตัวไฮเซนตัดหน้าคู่ปรับตลอดกาลในช่วงเวลาสุดท้ายแต่ก็ไม่เป็นผลนะครับ ผมปัดข้อเสนอของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึงสองครั้งไฮเซนที่ถูกดึงมาแทนที่อลันเฮนเซนกัปตันทีมลิเวอร์พูลตัวจริงที่รับบาดเจ็บหนักในฤดูกาลนั้นกล่าวครั้งแรกหลังจากที่เราได้คุยกันหลังจากที่ผมคว้าแชมป์ยูฟ่าคัพในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด กับทีมโกลเด้นเบิร์กตอนที่พวกเราเอาชนะดันดียูไนเต็ดและมีอเล็กซ์เฟอร์กูสันมาร์ตินเอ็ดเวิร์ดประธานสโมสรเข้ามาทับทามผมส่วนครั้งที่สองตอนที่ผมอยู่กับฟิออเรนติน่าในอิตาลีพวกเขาแสดงความสนใจตัวผมมากแต่ผมก็บอกไปว่าไม่เป็นครั้งที่สองนะฮะ สำหรับไฮเซนนั้นนะครับค้าแข่งกับลิเวอร์พูลตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง โดยลงเล่นในเกมลีกไปทั้งสิ้น เจ็ดสิบสอง นัดทำได้สองประตูก่อนที่ย้ายกลับไปค้าแข่งในช่วงปลายสโมสรกับกลาสในบ้านเกิดในสวีเดนนะครับและแควนสตัดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ นะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนะครับ